สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครูตาลจะมาสอนเรื่องการใช้พจนานุกรมค่ะ พจนานุกรมนะคะ เป็นหนังสือที่มุ่งให้ความรู้และข้อเท็จจริงสำหรับใช้ค้นคว้าอ้างอิง พจนานุกรมนะคะ เป็นเครื่องมือสำหรับค้นคว้าความหมายของคำ การเขียนคำและอ่านให้ถูกต้อง จึงทำให้เรานะคะสามารถใช้คำต่างๆ ได้อย่างกว้างขวางค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้พจนานุกรมกันเลยนะคะ ในที่นี้นะคะครูตาลจะยกตัวอย่างคำว่าผลิตขึ้นมาค่ะ ในการหานะคะ ความหมายของคำในพจนานุกรมเราก็จะต้องรู้จักสัญลักษณ์และข้อความต่างๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลำดับแรกเลยนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายนี้นะคะ ก็คือวงเล็บเหลี่ยมนะคะ แสดงการอ่านคำซึ่งในที่นี้อ่านว่าผลิตและผลิตตะค่ะ ซึ่งข้อความในวงเล็บเหลี่ยมนี้นะคะ จะช่วยให้เราอ่านคำได้อย่างถูกต้องมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นกอไก่จุดนะคะ ซึ่งกอไก่จุดก็คืออักษรย่อบอกชนิดของคำนั่นเองค่ะ ซึ่งอักษรย่อนะคะก็จะมีหลากหลายเลยค่ะ เช่นนจุดก็คือคำนามสจุดก็คือคำสรรพนามกจุดก็คือกริยา วจุดก็คือวิเศษบจุดก็คือบุพบท สันจุดก็คือคำสันธาน อจุดก็คือคำอุทานนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นบอกความหมายของคำค่ะในที่นี้นะคะคำว่าผลิตนะคะ ก็คือคำกริยาซึ่งหมายถึงทำให้เกิดมีขึ้นตามที่ต้องการด้วยอาศัยแรงงานหรือเครื่องจักรเป็นต้นค่ะ ถัดจากความหมายนะคะก็จะเป็นการยกตัวอย่างการนำคำไปใช้ค่ะในที่นี้เขาก็จะบอกว่าเช่น ผลิตข้าว ผลิตรถยนต์ ผลิตครู ผลิตบัณฑิตนะคะ ถัดจากตัวอย่างการนำไปใช้นะคะ นักเรียนก็จะเห็นปจุดซึ่งอยู่ในวงเล็บนะคะคำในวงเล็บเป็นคำย่อแสดงที่มาของคำนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเป็นขอจุดนะคะ ที่มาของคำก็จะมาจากเขมร จอจุดมาจากจีน ชอจุดมาจากชวา ปอจุดนะคะมาจากบาลี สอจุดมาจากภาษาสันสกฤต อจุดมาจากภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ ซึ่งการใช้พจนานุกรมนะคะ ก็จะมีหลักการใช้ดังนี้ค่ะ 1 นะคะ หาคำตามลำดับพยัญชนะจากกอไก่ถึงฮอนกฮูก 2. จัดเรียงตามลำดับรูปสระ 3. คำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะตัวเดียวกัน ให้เรียงลำดับตามพยัญชนะตัวถัดไป 4. คำที่ไม่มีรูปสระจะมาก่อนคำที่มีรูปสระ 5 นะคะคำที่มีไม้ไต่คู้จะอยู่ก่อนคำที่มีรูปวรรณยุกต์ค่ะ นี่ก็จะเป็นการใช้พจนานุกรมแบบเล่มนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะก็จะมีเว็บไซต์นะคะที่สามารถ search หาความหมายของคำได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ นักเรียนสามารถพิมพ์ค้นหาคำว่าพจนานุกรมได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นนี่เลยค่ะ พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช 2554 นะคะ ซึ่งทำให้เราสามารถค้นคว้าหาความหมายได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างที่ครูตาลนะคะ ยกมาให้นักเรียนดูนะคะ เกี่ยวกับการใช้พจนานุกรมค่ะ หลังจากที่เราเรียนจบกันแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ ครูตาลมีแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้จะเป็น Google Form นะคะ ให้นักเรียนเลือกคำที่มาก่อนตามการเรียงลำดับตามพจนานุกรมนะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อค่ะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ